การสร้างประกาศ การสร้างประกาศก็เหมือนการ ประกาศว่า เครื่องควบคุมเนี่ยอยากจะให้นักเรียนทำอะไรนะครับ การประกาศโดยการติ๊กตรงนี้ครับ ประกาศ พอประกาศเสร็จนะครับ ให้อาจารย์ แตะเพื่อสร้างประกาศครับ ก็จะขึ้น เป็นช่องบล็อกขึ้นมาว่าให้อาจารย์เนี่ย พิมพ์ลงไปนะว่า คุณต้องการจะประกาศข้อความใดนะครับ พอติ๊กเข้าไปก็ให้อาจารย์พิมพ์เข้าไปครับอย่างเช่นตัวนี้ นักเรียนส่งการบ้าน จากนั้นให้ ติ๊กตรงส่งครับ พอส่งไปนะครับนี่ฮะ เครื่องนักเรียนก็จะรับประกาศนะครับ ว่าเครื่องควบคุมที่อาจารย์ควบคุมอยู่เนี่ย ประกาศอะไรนะครับ นี่ฮะ นักเรียนส่งการบ้าน พอนักเรียนทราบแล้วนักเรียนก็ติ๊กที่ตกลงครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็ออกมานะครับ ก็จะเป็นรายการประกาศว่าเป็นเหมือนประวัติการประกาศว่าเคยประกาศอะไรมาแล้วนะครับ บอกวันที่เวลาข้อความนะครับ ว่าเคยประกาศอะไรมาแล้ว